ดีครับวันนี้ป๊าป๊าน้องออมอยู่กับน้องออมนะครับ
สวัสดีค่ะ
เรา มีหนึ่งเพลงจะร้องให้ฟังนะครับ เป็นเพลงที่น้องออมร้องในรถบ่อยๆนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้อัดลง YouTube นะครับ ช่วงนี้เธอเรียนหนักนะครับ โอเค พร้อมแล้ว ชื่อเพลงอะไรอ่ะ
มักเป็นล่ะ
โอเค พร้อมแล้วลุยกันเลยเนาะ3 4
โอ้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  โอ้โอ้ มักน้องบอก อายเอ้ย มักป้าล่ะถึงบอกว่าคือไพ่เป็นแบบนี้ไม่แค่น้องเลยได้มีแต่ความจริงใจให้อายคนเดียวเท่านั้น สวัสดีค่ะมือนี้ชีวิตดีน้ำมาเป็นงานใครเห็นโพสต์นี้ก็รีบมาสักมาลองกองตาหน่อยเด้ มาซอยใจแค่น้องหน่อยอ่ะผมว่าได้เฟซในไลน์เพื่อได้เห็นแต่สนีที่เฝ้ามาทันทีตอนนี้น้องโสดใจอ่อนแอรับคนดูแลเป็นแบบหนึ่งเพราะว่าถ้าใจอยู่ใจผู้ใดรู้สึกไปเป็นครูของเพิ่นอยู่เด้ ไอ้เต้ดอกก่อน ว่าบ้านหาแต่ไอ้ว่าต้องตึกจากคืออาเช็ดมาบอกกันดีๆมาตัวกันมักแปะละมันคือมาคือไพ่เป็นแบบนี้ไม่ขนองเลยได้มีแต่ความจริงใจให้อายคนเดียวเท่านั้นมักแปะละเป็นตาตกใจมักน้องแน่ปัตตะไลคือไพ่บอกบอกมัวแต่ก็มีหัวใจมีความใจ ให้อายลานเบอร์เซ็น ถ้าสนั้นหากน้องเดบอกลุงมัดทิ้งน้องไป มาหักไหล บอกฟันถึงภาษาหักเดียวใจเดียวนั้นมาแปลกข้างและไม่หาผู้อื่น แม่หักไหล ก็น้องอยากสิพาไปเคยไปไหวแม่เดตาเราพน้องบอกลา อุ้มลานเด้อ มักปลาละมันคือไพ่เป็นแบบนี้ไม่แค่น้องเลยได้มีแต่ความจริงใจให้อายคนเดียวเท่านั้น มักปลาละเป็นตาตกใจมักน้องแน่ปัจจุบันคือไพ่บอกบอกมัวแต่ก็มีหัวใจ ความใจ ให้อายละเธอ ว่าบ่มัวแต่ก็มีความจริงใจ ให้อาย ล้านเบอร์เซ็นต์ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดกระดิ่งกงกิ้งให้ออมด้วยนะคะ